เฮ้ยไม่ได้เลยเพื่อน ไม่ต้องเลยโอ้ยนั่งอยู่ตรงรถไฟไม่เห็นมีรถไฟแล้วปล่อยมันเออเมียทิ้งไปซะแล้วไม่ต้องอาย <laughs> โอ้สาวสาวสาวนี่ฮิววิววิววิวปุ๊บได้ตีนนหลังคาเฮ้ยเฮ้ยปิ้วสวัสดีครับโอ๊ยอะไรเนี่ยกระจอกจริงๆเลยนะเนี่ยเธอเนี่ยเฮ้อทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงนี่ครับ <laughs> โอ้ยฉันอยากได้อันใหญ่กว่านี้ตีดตีดตีดอะไรจ้าน้ำหอมโอ้ยเมื่อไหร่จะได้เงินเนี่ยพึบปุ๊บเอานี่ครับนี่ครับนี่ครับ ขอบใจเอาไปว้ายขอบคุณนะครับ นี่จะสาวน้อยเพชรเล็กเดียวเองเอ้ยนี่ทำฉันจะบอกอะไรให้นะ นี่ใส่ลงไป ฉันต้องการแบบใหญ่ๆแบบนี้นะจ๊ะ ปืนมาเลยจ้ารถปืน